รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
อ้าวแล้วพี่หลุยไม่ทานเหรอคะ
โอ้ยแป้งกินจ้ะจ้าพี่เห็นแป้งกินได้พี่ก็ดีใจแล้วจ้า
อืม
พี่อยากให้แป้งมีความสุขพี่จะให้ความสุขกับแป้งไปตลอดชีวิตเลยจ้า
อุ๊ยพี่หลุยคะแป้งต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะดึกแล้วอะค่ะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วง
อะไรจ๊ะ เออจริงสินะเอางี้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องไปส่งแป้งเกรงใจซอยบ้านแป้งอะทั้งลึกทั้งเปี่ยวอีกอย่างอะที่กลับรถก็ลำบากต้องถอยมาเป็นกิโลกิโลเลยนะคะ
โอ้ ยไม่เป็นไรหรอกจ้ากับไอ้แค่ที่กลับรถไม่ต้องกลัวพี่ก็ค่อยๆถอยออกมาได้ไม่เป็นไรพี่ไปส่งเองจ้าจ้าพี่ไปเออเดี๋ยวแป้งอย่าอย่าลุกควบผ้าสิจ้าเดี๋ยวล้มไปแล้วอันตรายค่อยๆลุกจ้าค่อยๆลุกจ้า
ได้ โอ๊ย ทำไมอะ พี่หลุยอย่าดีกับแป้งจังเลยอะ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปส่งนะจ้า เอ้ยเอ้ยเป็นไงบ้างวะเองตอนนี้
โอ้โอ
ฮะ
พี่หลุย
เคพี่ธุรกิจ
อะอ้าว
พี่หลุยดึกแล้วกลับบ้านเราเถอะ
เฮ้ย กลับบ้านเลยวะแกจะกลับมากลับไปก่อนเลยเออ
ใจจะกลับคนเดียวได้ยังไงเล่าซอยมันก็ลึกทางก็เปี่ยวเผื่อโจรมาข่มขืนฉันจะให้ฉันทำยังไง
โอ้ยดูมันพูดดูมันพูดนี่อย่างแกนะแก้ผ้าเดินในซอยนะหมายังไม่เห่าเลยและให้รู้ว่าในสมัยเนี้ยโจรมันเลือกนะเว้ย
พี่หลุยทำไมไม่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนี่พูดอะไรฮะจะไปไม่ไปจะเฮียขอน้ำร้อนหน่อยจะสาดเมียฮะจะไปไหมเนี่ย
โอ๊ ย
ฮะ
ตอนแรกอะหวานอย่างกับน้ำตาลนานๆไปอะรอลิงก็หายเหลือแต่น้ำตา
โอ้โห ใช้คำคมเดี๋ยวคว้างในจานก๋วยเตี๋ยวจะไปไหมเนี่ยไป
ตามกลับบ้าน
บอกให้ไป
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
ช่วยด้วยเอาเอาไปเกียร์ช่วยหน่อยโอ้ยผู้ชายแย่แล้วโอ้ย
คุณจันเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ย
ดูดิ
คุณจันเป็นอะไร
คุณผู้ชายอะสิคะไม่น่าเชื่อเมื่อกี้ตรวจห้องน้ำอยู่มองซ้ายมองขวาก็ไม่เป็นอะไรพอชะโงกดูชักโครกเท่านั้นแหละ
ทำไม
หัวที่ไม่ได้ชักโครกเลยค่ะ
ก็ไม่
ใช่
ทำไมไม่หาอะไรให้คุณชายกินกินก่อนแล้วก็คงจะหิวนะ
จะมา ไม่ไม่ไม่มีในชักโครกมันเหม็นแล้วคุณชายก็ล้มลงไปหัวฟาดชักโครกฝาชักโครกปิดทับหัวอีกนี่เป็นตลกไปเลยอู้แย่แล้วนี่ช่วยเอายาดมยาดมแล้วมายืนดูกันอยู่ได้เออ
ช่วยกันสิช่วยกันดิ
คุณชายครับเป็นยังไงบ้างครับคุณชาย
บีบนวด
คุณชายเออไปหายาหาอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย นี่ดาวนั่นแหละคุณชายจันทร์น่ะตายแล้วได้เจอแล้วว่าคุณชายจันทร์
พัดสิพัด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 
คุณชายจันทร์จริงๆด้วยมิชลินมิลิน ป้าคนไม่ใช่ยางรถยนต์จะได้ชื่อมิชลิน มิลินเราควรจะเข้าไปช่วยเขาดีไหมดูอาการตรงนั้นเหมือนแบบหมีเหลืองนะมีเรื่อง
ช่วยกันช่วยกัน บีบบีบ
หิวหรือเปล่าเนี่ยไปช่วยเร็วไปช่วยเร็วคุณชายจันทร์อาการไม่ดีมิลินเร็วๆเอาเอาขอขอให้ความช่วยเหลือนะคะ
เอาเอา
มิลินทำไงดีเร็วเร็วเร็ว
เออมีคนมาช่วยพอดีเลยเอา
เออเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันช่วยก่อนนะฉันฉันช่วยแล้วกัน
ทำอะไรครับ
ผายปอดค่ะต้องผายปอดอย่างนี้ทำไงทำไงต้องผายปอดนะคะเดี๋ยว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 พอพอ
อ๋อต้องผัดเออเออ
นี่
โอ้ยมันทำท่า
จะคายตะขาบใส่ปากเขาหรือไงฮะต้องผายปอดสิแกคน
เออ เออนี่คุณครับเขาเป็นลมนะครับเขาไม่ได้ตกน้ำตายนะครับ
ฮะ เอาเหรอตายแล้วเป็นลมเหรอคะแสดงว่าอาการไม่ดีตายแล้วก็ดูสภาพจะไม่ให้เป็นลมได้ไงคะนี่คิดว่าอยู่ขั้วโลกเหนือหรือไงใส่ชุดขนาดนี้
อ้าวทำไมล่ะครับ
ฮะ ก็ต้องคลายคลายคลายเสื้อผ้าก่อนค่ะให้เขาสบายตัวขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็แกะแกะผ้าพันคอออกก่อน
อ๋อ อ่ะ
เออเออ
โอ้ยโอ้โห
เออ เออเออ
อะไรเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย นี่
ปืนแล้วปืนแล้ว
คุณจะฆ่าผมเหรอ
อุ้ยประกายดาวไม่ได้จะฆ่าคุณชายจันนะคะคือประกายดาวจะช่วยค่ะ
เออใช่ครับคุณชายครับผู้หญิงคนนี้ช่วยชีวิตคุณชายไว้นะครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วคุณรู้จักชื่อผมได้ยังไงอ่ะ
อ๋อฉันอ่านบทแล้ว
เฮ้ย
อ๋อคือฉันฉันติดตามคุณมาตลอดคุณนะเป็นที่หมายปองของสาวๆหลายคนนะคะก็ฉันก็เป็นแฟนคลับของคุณเหมือนกัน
โอ้ ขอบคุณครับ อ๋อเหรอครับ
ค่ะเออวันนี้ได้เจอตัวแล้วว่าขอถ่ายรูปคู่ได้ไหมคะ
โอ้ยินดีครับไม่มีปัญหาเลยครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะเปิดกล้องแล้วค่ะ
เห็นไหมดูเอาเองดูเอาเอง
อะไรคะอะไรคะนี่
ได้เลยครับ
จากนี้ตรงนี้นะคะ
อ่าโอเคนะครับถ่ายรูปคู่นะครับ
ค่ะถ่ายรูปคู่ค่ะ
ดีครับห้าสี่สามสองปั๊บดีครับเปลี่ยนท่านะครับห้าสี่สามสองอ่า
เปลี่ยนแอปเปลี่ยนแอปเปลี่ยนแอป
ขอบคุณมากครับ อะไรของคุณเนี่ย
รูปคู่
คุณก็มาถ่ายคู่กับผมสิครับ
คือฉันอยากถ่ายคู่สองคนไม่ได้อยากถ่ายกับคุณค่ะ
อ้าว
อ้าว
คุณจะบ้าหรือเปล่า
ล้อเล่นก็รู้ว่าคุณชายจันน่าจะแบบชอบคนอารมณ์ด
อ๋
ี
อ
มิลินมิลินจ้าจัดไปเร็วได้ได้ได้
อืม อ่าเอาแบบหล่อๆเลยนะครับ
อ่ะแบบหล่อๆเลยค่ะ
ได้ครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับผมโอเคอ่ะ เดี๋ยวครับนี่จะชี้ที่เกิดเหตุเหรอครับ
คะ อ๋อ ถ่ายดีๆสิเขินนะคะ
อ่าได้นะครับหนึ่งสองนับด้วยนะครับนับด้วยนะครับ
หนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเออเลนส์กล้องมันไม่กว้างเขมวจมูกหน่อยได้ไหมคะ
ครับแบบ
เออหมายถึงว่าให้ขมิบจมูกลงนิดนึงนะครับ
นี่ขมิบเนี่ยเขาใช้กระตูดนะครับ
เอาทำจมูกให้เล็กลง
หุบหุบใช่ไหมฮะ
จมูกนิดนึงค่ะ
อ๋อได้
ได้ได้
จะได้หล่อๆ
ได้ครับ
โอเคนะ
ครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะไหนดูซิเช็ครูปรูปว้ายสวยมากเลยอะ
เป็นไงครับ
อุ้ยเออคุณชายคะเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวรูปที่ถ่ายคู่ด้วยเนี่ยเดี๋ยวฉันเอาไปล้างเรียบร้อยแล้ว
เอาไงครับ อืม
ก็จะเอามาให้คุณนะคะเดี๋ยวเอาไปแต่งแอปให้สวยงามเลยนะคะ
อ๋อ
ไม่ไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยแลกเปลี่ยนกับรูปที่จะส่งให้คือ
เป็นอะไรครับ
เออแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ครับ
มิลิน ดิฉันไม่อยากได้อะไรจากคุณมากดิฉันขอแค่สเปิร์มจากคุณใส่ขวดให้ดิฉันหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อสเปิร์มเต็มขวดนี่เลย
ค่ะ เต็มเลยค่ะ
ไม่ใช่ปัญหา นี่คุณโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย
เออฉันไม่
คุณจะเอาอะไรจากผม
ฉันอยากได้
สเปิร์ม
สเปิร์มของคุณ
ของผมเนี่ย
ใช่
แล้วเต็มขวดนี่
เอาล้นๆเลยค่ะ
โอ้ยอย่าเลยครับผมว่าคุณนี่เป็นโรคจิตนะฮะเอางี้แล้วกันไอ้สเปิร์มคุณเก็บไว้ก่อนแล้วกันเอางี้เดี๋ยวคุณออพอทำรูปทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็เอามาให้ผมแล้วผมก็จะให้เงินคุณไปแค่นั้นโอเคไหมครับ
ค่ะ ไม่ฉันไม่อยากได้เงินฉันอยากได้สเปิร์มคุณค่ะ
อย่าเลยครับ
เหรอคะ
เดี๋ยวผมขอขึ้นไปตรวจงานก่อนนะครับ
ยินดีค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ครับผมอ่าพุธอังคาร
เออขึ้นระหว่างขึ้นไปตรวจงานแล้วเอาสเปิร์มใส่ขวดหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย จะมาเล้าหรือเอาอะไรนักหนาเนี่ยเออพุธอังคาร
ครับครับผม
เดี๋ยวพาฉันไปตรวจอีกที่หนึ่งนะ
ครับผม
ทุกมุมเลยนะทีนี้
ได้ครับ
เอาเชิญเชิญไปนำไป
เชิญทางนู้นเลยครับ
ตรงไหนตรงไหน
ไปหน้า
ขอตัวนะ
ทางด้านหน้า
ค่
ครับ
โรงแรมตอนนี้
ะ
ขออนุญาตนะครับ
เรากำลังซ่อมประตูอยู่ครับ
ค่ะ นี่มิลินฉันว่านะคุณชายจันเนี่ยเล่นตัวมากเลยอ่ะฉันต้องหมดหนทางที่จะเอาน้ำสเปิร์มเข้ามาแน่ๆเลยเนี่ย
แกจะบ้าหรือเปล่าขวดใหญ่ขนาดนี้จะถามหน่อยดิใครก็จะมาให้แกคุณชายจันตัวซีดพอดี
อ้าว
ฉันว่าแกน่าควรจะลดปริมาณลงนะ
น้อยกว่านี้
เออเป็นถ้วยก็พอ
เอามาป่ะล่ะถ้วยอ่ะ
โอ้โหทำไมฉันเตรียมเพื่อแก
ไม่บอก ไม่รู้ได้ไงล่ะ
ฉันเตรียมเพื่อแกมาตลอดอ่ะ
เออก็ใส่ตัว โอ้โห
อะไร
ไอ้ขวดฉันน้อยกว่ากระมังข้าวหมาแกอีกนะ ไปขโมยใครมาเนี่ย
เอาไว้ใช้เผื่อชาติหน้าเลย
อันนี้ก็เยอะไป
เยอะไปเหรอ
โอ้ยช่วยฉันคิดแผนเถอะ
เอ้ยวาง วางแผนใหม่ก็ได้
โอ้ย หมดหนทางแน่เลยอ่ะ
ไม่หมดหรอกแกก็ใจเย็นๆก่อนดิ
กูสายได้เจอแล้วอ่ะ
บ้า
เป็นไรครับ
อะไรครับ
สำลัก เป็นไงคะจะ
ไปไหน ไปไหนกันหมดเนี่ย
จะเช้าเอ็กเหรอคะ
เช็คเอาท์
จะเช็คเอาเหรอคะ
ใช่สิจ้า
อ๋อได้ค่ะ
นี่อาหารที่นี่อร่อยมากเลยนะ อาหารเช้านี่เธอชอบมากเลยไอ้ซุปลกแมวเนี่ยเธอชอบมากเลยนะ
สดสดนี่ฉันบอกกันนะค่าโรงแรมเนี่ยฉันขอจ่ายเป็นเงินสดนะยะ
ตายตายดูหน้าแล้วนึกว่าจะจ่ายเป็นเงินปากผี เงินสด
มันปากเสียเดี๋ยวฉันจะฟ้องเจ้าของโรงแรม
นั่นแหน่
อ้าวหน้าคุณ
คุณคุณผู้ชายครับ
ครับ
เอาหม้อไหมคะ
ฮะ
ฮะ นี่หยาบคายต่อหน้าแฟนผมมาพูดเอามงเอาหม้ออะไร
อะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้ใครมาวางไว้ตรงนี้
อืมเหมือนนี่เลยไปตีกอล์ฟมาแคดดี้บอกเออเอาหนูไหมคะ บอกเลิกแล้วเอาหนูไหมครับบอกอุ้ยเหรอได้เหรอบอกได้ค่ะพอเลิกเสร็จปุ๊บมันเอาหนูนามาสองตัว
ใจหายแวบ
แคดดี้บ้าเลยขายหนูนาด้วย
อืมก็ อุ้ย
เงินสดจ้ะ
เงินสดนะคะ
ดาว
ฮะ
นี่ไม่เจอกันตั้งหลายปีเธอยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะไม่ใช่แก ชมฉัน ขอโทษนะคะสิวะนี่คุณพาหมามาเดินเล่นเหรอคะ
มาหมาหมาไหนล่ะ ไม่ใช่หมา
เพิ่งรู้ว่าไม่เจอกันตั้งนานคุณนี่เป็นคนดีเหมือนเดิมเลยนะ
เออรู้ได้ไงว่าผมเป็นคนดี
คนดีย่อมผีคุ้มไง
อันนี้ไม่ใช่ผีอันนี้เป็นเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนมาปกปักรักษาพี่
เอาเหรอ สบายดีใช่ไหมสิวะ
ลุกนั่น
อะไร
เงินนะเงิน
ให้ไปแล้วไง
นี่ให้เป็นก้อน
ก็จะเอาเงินปากผีไม่ใช่เหรอเนี่ย
แต่แค่นี้ต้องโมโหกันด้วย
ฉันออนอุมาเป็นเมียคุณศิวะไม่ทราบว่าหล่อนคนนี้เป็นใครยะ
อ๋อดาวนี่เป็นเพื่อนสมัยมหาลัยจ้ะ
ตายแล้วสิวะ เนี่ยแฟนใหม่เธอเหรอ
อืม
สภาพอย่างเนี้ยเนี่ยนะ จะถามเธอจริงๆเถอะคิดยังไงถึงทิ้งดาวแล้วไปเอาไส้เดือนน่ะ
นี่เธอนี่นี่นี่อย่าทำให้เขาโกรธได้ไหม
นี่ประกายดาว
ทำไม
ห้ามมายุ่งกับผัวฉันนะยะ
ตายแล้วกล้าพูดเต็มปากเต็มคำนะยะฉันจะบอกให้สภาพหนังหน้าอย่างเธอเนี่ยนะถึงฉันจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวเนี่ยเขาก็ไปหาคนอื่นได้สบายๆจ้ะ
อืมเออนี่นี่นี่
อะไรเออ
โอ้ยอย่าให้เขาโกรธได้ไหม
อะไรคุณให้เขาขายหน้า
ไอ้ไอ้ไอ้ นี่รู้ไหมที่ฉันชอบไอ้ตรงหัวเขานี่แหละ
ไปแล้วเหรอ
อะไรครับ
ตัวอะไรตะกี้เนี่ย
ไม่ไม่มี
อ๋อเห็นมันวิ่งมากวนนึกว่ามากวนแขก
อ๋อเหรอ
ออกไปแล้วเหรอ
ถ้าเกิดมีก็ตีเลยนะ
จ้า
ไม่มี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 
ถ้ามีตีเลยนะ
จ้า
จะบอกให้ฟังถ้าเธอมายุ่งกับผัวฉันนะก็ ฉันจะเข้าสิงให้หัวโกรนเลย
อุ้ยตายแล้วเข้าสิงกลัวเหลือเกินฉันจะบอกให้หนังหน้าอย่างเธอเนี่ยนะไม่มีฉันเขาก็มีกิ๊กคนอื่นอยู่ดี
ไม่เลย
หนังหน้าอย่างเธอมันทุเรศอย่างนี้ไง
อุ๊บปากเนี่ยเนี่ยนี่ถึงเธอจะหน้าผียังไงฉันก็รักเธอนะ
ไป
เออ เออดาวแล้วไว้เดี๋ยวเรานัดเจอกันนะ
จ้า
นัดเจอกันใช่ไหม
ใช่จ้าอ้าวอะไรล่ะ
ให้รู้นะ
อะไรจะโกรธอีกแล้วเหรอจะพับหน้าเหรอฮะอย่านะ
อีดาวหน้าผีโถ อย่างดาวอ่ะเขาไม่แย่งสิวะคืนมาหรืออยากเขามีเป้าหมายใหม่แล้ว
ใช่พูดถูกมิลินฉันมีเป้าหมายใหม่แล้ว ฉันจะต้อง วางแผนจับคุณชายจันให้ได้
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาแก้ไอสมุนไพรยาแก้ไออาปาเช่
โอ้ยพวกเด็กบ้า นั่งเลยนั่งเฉยๆเลยหยุดเลยนั่งเฉยๆเป็นบ้าหรือไงนี่บ้านใครเล่น บ้ากันเหรอ คนที่เครียดอยู่ โอ้ย
แน่ดาวใจร้าย
ใจร้ายจริงมาก โดนกกหูเลย
โดนกกหูไม่ว่าตอนเบรกอะกระแทกนี่
เอาเอานะขอโทษแล้วกันช่วงนี้นะ นะอารมณ์ไม่ค่อยดีอะโอ้โอ้โอ้
เออน้าดาวอารมณ์ไม่ค่อยดีแปลว่าน้าดาวมีปัญหาเหรอครับ
ใช่น้าดาวมีปัญหา
เออถ้าน้าดาวมีปัญหาน้าดาวก็ทายมาสิครับ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องน้ำไม่ใช่เรื่องเด็กๆอะนะเครียดคนเดียวได้
เหรอครับถ้าน้าเครียดงั้นผมทายปัญหาน้าดาวนะครับ
มีปัญหาเหรอ
มีดิครับ
อ่าเดี๋ยวลองทายมาสิ
น้าดาวครับทำไมหน้าหนาวนกจากต่างประเทศถึงบินมาประเทศไทยครับ
มันก็ย้ายแหล่งมาหาที่อบอุ่น
ไม่ใช่ครับ
ทำไม
เพราะถ้ามันเดินมามันจะช้ามันเลยบินครับ
น้าดาวคะ เวลาหมามันตื่นทำไมมันต้องหันซ้ายทีหันขวาทีคะ
ก็หันซ้ายมองขโมยหันขวา มองเจ้าของ
ผิดค่ะที่มันต้องหันซ้ายทีหันขวาทีเพราะมันหันพร้อมกันทีเดียวไม่ได้
น้าดาวครับ
มีอีกเหรอ อาทายมา
รองเท้าอะไรหาไม่เจอครับ
รองเท้ารองเท้าอิตาลี
ผิดครับ
รองเท้าอะไร
รองเท้าหายครับ
น้าดาวครับ
เฮ้ย
จังหวัดอะไรที่มีชีอ้อนสงครับ
ผมไม่มีหรอก
มีครับ
จังหวัดอะไร
สงขลา
น้าดาวคะ
มีอีกเหรอ
มีค่ะตาของซินเดอเรลล่าชื่ออะไรคะ
ไอ้เบื้อก
ผิด
ไอ้ป๊อต
ผิด
ไอ้แดง
ผิด
ไม่มีแล้ว
มี
ชื่ออะไร
ชื่อแอน
ทำไมชื่อแอน
แอนตาซิน
น้าดาวครับ กาอะไรมีห้าเสียงครับ
ไม่มีแล้ว
มีครับ
กาอะไร
กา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 
ถ้าเอาเจ็ดเสียงก็
โอ๊ย พอแล้ว
ครับ
น้าไม่อยากฟังคำถามไม่อยากทายปัญหาเลยแล้วน้าปวดหัว
ปวดหัวกินยาพาราสิครับ
โอ้ยอะไรนะ
ดาวดาว แหมใจเย็นๆทำไมอะฮะ เราไม่ดีนี่
เราไม่ดีสิ
ดุหลานเบื่อหลานแล้วเหรอ
ก็หัดมาดูลูกบ้างได้ไหมเนี่ยอะไรไม่รู้ปวดหัวไปหมดฉันยิ่งเครียดเรื่องสเปิร์มอยู่เนี่ย
นี่นี่ทำไมเธอมีปัญหาได้ไง
ก็มีปัญหาสิ
ฉันก็มี อยากถามว่ารถแท็กอะไรลงท้ายด้วยเตอร์
รถแท็กเตอร์
ไม่ใช่
รถอะไร
รถแท็กซี่มิเตอร์ เออเออ
ตลกจริงๆ
แจ้งอะไรลงท้ายด้วยนะ
แจ้งวัฒนะ
แจ้งแล้วตื่นแล้วนะ
อะไรแม่
ไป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 เล่นที่อื่นเลยมากวนอะไรเขาอะ
โอ้แม่ก็ไล่ไม่คิดครับ
ทำไม
ที่อื่นก็ไล่มาเล่นที่นี่แหละครับ
เถียงว่าลูกแกเนี่ย เร็วเคลียร์ลูกแกดิฉันปวดหัวจะได้คุยกัน
ไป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 มันดาวเขากลุ้มใจรู้ป่ะเขามีปัญหา
เอาเร็วๆลูกจะไปดีๆหรือจะให้น้าถีบไปลูก
ไปจักรยานมา
เดี๋ยวนี่ดาวจะถีบอ่ะเอาฉันออกไปก่อน กระเด็นไปด้วย
จะไม่ถีบแกหรอกไอเอาลูกไปเก็บ
ไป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 
เขาเป็นกระต่ายเขาเป็นกระต่าย
ไปไป
ลูกแกซนอย่างก็ลิงเลยว่ะนี่เอาเวลาที่ทำให้ฉันปวดหัวเนี่ยมาช่วยฉันคิดหาทางทำยังไงกับคุณชายจันก่อนดีไหมฉันอยากได้สเปิร์ม คิดเร็ว ยังไงอะ
ดาว
ฮะเอ้ย
เฮ้ยมากเลยนะดาว
สิวะนี่คุณมาบ้านดาวถูกได้ไงเนี่ย
ไปที่บ้านเก่าเขาบอกว่าคุณย้ายมาอยู่ที่นี่
เอาแล้วตายแล้วคุณมาอย่างนี้ไอ้แฟนหน้าผีของคุณเดี๋ยวก็ตามมากินไส้ฉันถึงบ้านหรอก
บ้าเหรอนี่เขาไม่รู้หรอกว่าผมมานี่ดาวเรากลับมารักกันเหมือนเดิมนะดาว
สิวะ
นะ
นี่ปล่อยมือฉันก่อนนี่
อะไร อ้าวคุณแม่อยู่ด้วยเหรอสวัสดีครับคุณแม่ครับ
เออสวัสดีจ้าลูก เนี่ย สิวะแกจำไม่ได้จริงไงวะฉันจิตสุภาไง
จิต
ดาวคณะ
ดาวคณะ คณะอะไรอะ
คณะเว้ย ไม่ใช่ลิเก
จิตฉันจำได้นี่ฉันไม่เจอเธอไม่กี่ปีพอเจอเหมือนไม่ได้เจอกันมาห้าสิบปีเลยนะเนี่ยนะ
เฮ้ยแกพูดงี้หมายความว่าไงวะสิวะเนี่ยแกว่าฉันแก่ไม่เหี่ยวหรือไง
นี่นี่แต่เมื่อก่อนเธอสวยมากเลยนะ
จำได้ไหม
ฉันจำได้ตอนนี้
เป็นลีดเป็นลีด
เป็นลีดไง
เป็นลีดไม่ขายพวงลีดอ่ะ
เป็น
ใช่
เป็นลีด
เชียร์ลีดเดอร์
เดอร์
เอ้ยจำท่าได้นะ
เธอจำได้เหรอ
จำได้สิ
ไหนไหนลองเต้นสิ
ได้ป่ะไหวป่ะ
เธอเชียร์ลีดอะ
อ่ะลีดพร้อมสามสี่ หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
พอแล้ว
เดี๋ยวจิต จิตเต้นเชียร์ลีดเดอร์หรือว่าโยนโปรยทานอะไร
เออ